สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ <laughs> ฝนตกไปไหนไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไร ก็จะมาอัดคลิป <laughs> พูดคุยกับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ฝนตกไปไหนไม่ได้ เขาบอกพายุเข้าเนาะ เราก็ไม่รู้หรอก วันๆก็อยู่แต่กับโทรศัพท์เลยไม่รู้ว่าพายุส่วนไหนเข้า <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมาย เจ๊ตุ่มก็ออกข้างนอกไม่ได้ วันนี้ก็เลยส่งคลิปทักทายเพื่อนๆค่ะ เป็นไงกันบ้างคะพี่น้อง สบายดีกันนะ เหรียญวิ่งดีไหมของเจ๊ตุ่มไม่เลยนะ เหรียญเงียบ <laughs> เงียบมากเลยพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมาย ฝนตกรินไปไหนไม่ได้เลย แล้วเจ๊ตุ่มจะพาไปดูฝน ฝนตกรินนะคะพี่น้อง รินมันรินไม่หนักอะ รินค่อยอะ ก็อยากให้มันหนักอยู่แต่มันไม่หนัก เพราะว่าข้าวนาเราอะต้องการน้ำ แต่น้ำมันไม่มี ไม่มีน้ำใส่ปุ๋ย ปีทั้งปีตก ตกมาไม่มีน้ำละ มีแต่ตกมาพรม ตกมาริน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ทักทายสบายดีกันทุกคน ว้าว พี่น้อง มันแล้งเนาะ มันแล้งเราก็ลำบาก ถ้าฝนดีมันก็กระชุ่มกระชวย <laughs> แต่วันนี้ก็ดีหน่อย ตกริน ถ้าจะรินทั้งวันแหละ เพราะว่าฟ้าไม่เปิด วันนี้ฟ้าไม่เปิด แต่มันรินไม่แรง มันรินค่อยๆ อยากให้มันตกหนักกว่านี้สักหน่อย จะได้มีน้ำเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ โอ้ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วพี่น้อง มาทักทาย ยืนยันตัวตนเจ๊ตุ่มพารวย <laughs> ก็ฝนตกรินเนาะพี่น้อง ไปไหนก็ไม่ได้ จะไปตัดหญ้าก็ยังไม่ได้หญ้าเลย แต่ของวันนี้ตัดไว้เตรียมไว้แล้วแหละ เมื่อวานเตรียมไว้แล้ว ก็วันนี้ก็ต้องไปตัดเตรียมไว้พรุ่งนี้อีก แต่พอดีฝนรินมันคงไม่ได้ตัด ก็คงจะรอพรุ่งนี้ แล้วเขาบอกพายุเข้าจะเข้าหลายวันหน่อยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่าน เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ